สวัสดีครับพี่น้องมาพ้อกับผมเบนซ์ซานามายสายดำนะครับ มื้อนี้ได้พากย์เสียงเอาครับพี่น้องกล้องผม ไมค์ขาดครับ ต้องได้เอากล้องไปซ่อมใหม่ครับพี่น้อง ก็สิเป็นสีเสียงแหบๆนะครับ เป็นหวัดครับไปเล่นน้ำสงกรานต์มา ตอนนี้กำลังพากันไป ก้าน ปลานะครับกับบ่าวมุ้ยก้านปลาแล้วเดี๋ยว สิได้ลงไปหาหอยครับพี่น้องไปเดี๋ยวไปตามเบิ่งอยู่หมายเลยครับพี่น้อง ย่างมาครับพี่น้อง เห็นกระป๋อมท่านอนแบบ โหดขนาดพี่น้องกระป๋อมนอน โหดครับท่ามันนอนแบบอย่างโหดครับพี่น้อง หัวซักลงดินบ่แม่นค้างคาวครับ ครับตอนนี้ก็ฮอดไม้ยิงปลาแล้วครับกำลังขึ้นยาง ยางเรียบร้อย ไปส่องเบิ่งปลาเลยครับพี่น้อง ย่างเลาะๆไปนะครับ ตอนนี้ก็ ได้ยินได้ยินเสียงปลาแล้วครับ ตอนนี้ได้ยินเสียงปลากินปลาน้อยแล้ว กำลังส่องหาอยู่ครับ ผมปิดกล้องไว้นะครับ ตอนนี้บัดนี้ หาบ่เห็นผมเลยปิดกล้องไว้ มาตอนนี้เห็นแล้วครับพี่น้อง เห็นปลาแล้วได้ซาวขึ้นเรียบร้อยครับ ตอนยิงบ่เห็นนะครับพี่น้อง ย้านแต่ปลาไปเปิดกล้องบ่ทันครับ ตอนเปิดกล้องอยู่น่ะบ่เห็นปลาพี่น้อง ครับได้แล้วครับแต้มแรกครับใส่ป่นครับตัวนี้ ใส่ป่นใส่งามอยู่ครับพี่น้องยิงเข้า กลางหัวเลยครับใกล้เบ้าตาครับพี่น้องตัวนี้ ขึ้นยางไหมครับ ตอนขึ้นยางไปนี่ก็ย่างเลาะไปก็ บ่เห็นปลาพี่น้อง แบตกล้องก็บ่หลาย ผมก็เลยปิดกล้องไว้ มาเบิ่งตอน ช็อตสิได้ปลาอีกเด้อพี่น้องบัดนี้ช็อตที่ได้ปลานี่ก็บ่ได้เปิดกล้องพี่น้อง ปิดกล้องไว้ย้านแบตเบิด นี่ได้สาวขึ้นอีกแล้วพี่น้อง ตัวนี้เกือบยิงบ่ทันครับ ลอยหลบลงไปอยู่ใน ใต้กอไม้ครับพี่น้อง ตัวนี้ก็ น้อยกว่าตัวนั้นจักหน่อยก็ใส่ป่นอยู่ครับตัวนี้ ยิงเข้าก็ จุดเดียวกันครับพี่น้อง ตัวนี้ก็โตงามแน่อยู่ครับตัวนี้ ไปแล้วครับตอนนี้กำลังพาบ่าวมุ้ยเราย่างลงไปหาหอยครับตอนนี้ พากันย่างจอบส่องเบิ่งนกไปเรื่อยๆครับพี่น้อง เพื่อมีแนวให้ยิง บ่าวมุ้ยมาก็คาแต่ตอบแชตผู้สาวครับบ่าวมุ้ยสายบันเทิงปลาแตกครับ บ่าวมุ้ยแล้วก็เตรียมของคนย้านปลิงครับพี่น้องผมถือไม้กระดานมานำ เอามาไว้ นี่แหละครับใส่กะละมังเพิ่น ปลาตัวนี้ก็ใส่มองไว้แต่เว็นพู้นครับลืมเอาขึ้นไปนำ เลยกลับลงมาเอาใหม่ครับตัวนี้ปลาตองครับตัวนี้ถืกมอง ครับบ่าวหมุยแล้วก็จัดแจงเรียบร้อยครับหม้องนั่งเพิ่นของคนย้านปลิงพี่น้องบ่อยากลงน้ำบ่อยากสูดน้ำเลยพี่น้อง เนี่ยครับเราก็ขึ้นไปนั่งครับ บ่มีการถืกน้ำครับเพิ่นนี้ ทั้งนั่งทั้งเล่นโทรศัพท์ไปนำพี่น้องทั้งตอบแชทผู้สาวไปนำสายบันเทิงปลาแตก ครับตอนนี้ก็ผมก็ได้ลงงมหอยนะครับพี่น้อง ทางบ้านผมเอิ้นบักหอยเล็บม้าบักหอยทรายครับทางบ้านผม ทางอื่นเอิ้นว่าหอยหยังก็คอมเมนต์มาเด้อครับพี่น้องเด้อ ผมก็งมหอยไปเรื่อยๆครับพี่น้องตอนนี้ ครับงมไปงมมา ได้ พอได้ผัดพอได้นั่นอยู่ครับหอยก็ได้ หอยก็หลายอยู่แต่ว่าเอาไปพอได้เฮ็ดกินครับพี่น้อง นี่ครับงมไปงมมา บ่าวหมุยแล้วก็ ชะนอนนี่บ่าวหมุยแล้วสิเอากบมาครับเพิ่นยิงกบได้ครับบ่าวหมุย ครับบ่าวหมุยเพิ่นก็ พายห่วงยางเพิ่นมาแล้วครับเพิ่นเอากบมาให้ใส่ถุงไว้ครับได้กบใหญ่ตัวหนึ่งนะครับกบตัวนี้น่าจะประมาณสองตัวโลพี่น้อง เพิ่นก็ค่อยพายมาแล้วคนบ่อยากลอยน้ำพี่น้อง เพิ่นย้านปลิง ผมลงมื้อนั้น ปลิงจับผมสามตัวมีแต่ตัวใหญ่ๆครับที่ปลิงจับโน่นน่ะกบบ่าวหมุยเลาได้มาครับตัวใหญ่อยู่ครับตัวนี้เพิ่นก็ยิงถูกหัวเต็มๆเลยตัวนี้ครับ เพิ่นก็สิเอากบใส่ถุงฝากไว้แหละพี่น้อง อ่าครับพี่น้องตอนนี้ก็ มาฮอดบ้านแล้วครับขึ้นจากน้ำจากท่าเรียบร้อย มาฮอดนะครับ ฮอดบ้านแล้วเดี๋ยวมาเบิ่งผลงานรวมมื้อนี้ครับพี่น้อง งานรวมวันนี้ ปลาครับ ปลาคอใส่ปนครับพี่น้องสองตัว
เออไปเลี้ยงมันเลี้ยงเลี้ยงใหม่ก่อนไปมันกินข้าว
ไม่ใช่ ครับพี่น้องผลงานมานี่ปลาคอครับ สองตัวสองแต้มครับปลา กบเบามวยครับสายบันเทิง
น้อยปลาเขาออกมาเบิดแม่ปลา
ใช่
อ๋อปลาคอปลาตองปลาแตง
โอ้เพิ่นอันนี้ก็เอามาครับอันนี้โอ้ยนับอยี่บ่นี่จนมุน
ปลาตอง
ใช่ นี่ปลาตองอีกตัวหนึ่งครับพี่น้อง
ปลาคอเขาอีกเด้
ปลาคอน้อยอีกตัวหนึ่ง โอ้เอาขี่หลังใช่ครับตัวนี้
เอา เอาไฟออกจังหน่อย เออยังไหมเออบ่เอาไฟออกบ่ให้จีนะเออเห็นชัดเลย
อ่า นี่ครับพี่น้องผลงานรวมมันนะถือไฟนะ ช่องไฟนี่เอามาหมุนมืดก่อน นี่ครับพี่น้องผลงานรวมมันนี้ สามสี่แต้มครับพอเหลือเรื่องอยู่อันนี้หมักหอยครับพี่น้องนี่ได้อยู่ดอกวางสองโลครับหมักหอย หอยครับพี่น้องหมักหอย กับกบครับผลงาน อันนี้โอ้ย อยากนับแต่เด้เนาะเปื่อยเบิดเลย <laughs> จนเปื่อยเบิดพี่น้องเลย อ่าครับพี่น้องคลิปนี้ก็ สีได้เอาไว้สำนีก่อนได้พี่น้อง คลิปหน้าพอกันไหมครับตอนลงไปบ่มีเสียงครับกล้องไม่ขาดเลยพี่น้องเฮียกล้องกล้องไปซ่อมไม่อีกเลย อ่าพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากไว้สำนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเบนซ์ซานามายสายดำนำเด้อครับสวัสดีครับ
เข้ากระโตกกลางหัวกบก็ได้